วันนี้ทำอะไรบ้างนะคะ
อันดับแรกเลยนะคะ ก็กรอโหนกคิ้ว
โหนกแก้มนะคะ
เอาใหม่ กรอโหนกแก้ม โหนกคิ้ว แล้วก็เอ่อ Foxy Eye ค่ะ
ยกหางตานิดนึง
ยกหางตานิดนึง Foxy Eye นิดนึง แล้วก็ Upper Lip ค่ะ
upper lip นะคะ เอาเยอะๆเลยใช่ไหมคะ
เอาเยอะๆเลย
โอเค
โหนกแก้มทุบๆไปเลย
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
เจอแน่
เจอนะ นะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยวันนี้
ก็ดีขึ้นเลยค่ะ ยุบลงนิดนึง
เป็นไงดูส่องกระจกดูแล้วแบบหางตายกขึ้นแล้วเป็นไงอย่างที่พี่กี้แนะนำ
ดูหน้าเด็กขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
ดูหน้าเด็กหวานขึ้น
หวานมากหน้าเด็กมาก
โหนกคิ้วยุบแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูตอนยุบอีกทีหนึ่งนะคะ
อืม
แล้วก็ปากเบิร์นขึ้นมาแล้วนะทุกคนดูดิ upper lip นะคะ อย่างที่น้องต้องการนะคะ เฮ้ยขอแอบดูแผลนิดนึงได้ไหม เอ้ย อ๋อ ยังมีสะเก็ดอยู่ เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดแผลนะคะ โอเค เดี๋ยวขอดู ตอนแรกน้องจะเอาหน้าผากออกด้วยนะ พี่กี้แนะนำว่า เออ ยังคงใส่หน้าผากอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ กอโหนกคิ้วแล้วก็ยกหางตาก็พอ ตอนนี้หน้าผากสวยขึ้นเยอะมากๆนะคะ น้องใส่แผ่นสำเร็จมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค อุ๊ย เจ็บไหมขอโทษค่ะ ดูละมุนขึ้นนะ ทุกคนว่าไง นะคะ แล้วก็ หน้ายังดูดุ เบ้าตาดูลึกนะคะ ตอนเนี้ย ก็คือ ดีขึ้นเยอะแล้ว แล้วก็หางตา ชี้ขึ้นเยอะมาก นี่เห็นไหม อุ๊ย แล้วก็คิ้วไม่ได้ ไม่ได้สูงเกินไปนะคะ ตำแหน่งของคิ้วกำลังพอดีนะคะ น้องก็จะมีอาการคลื่นไส้นิดนึง เจ็บคอไหมเอ่ย วันนี้ทำอะไรบ้างนะคะ
อ๋อ ยุบโหนกแก้มค่ะ กรอโหนกคิ้ว Foxy Eye นิดนึง แล้วก็อัพ
ยกหางตานิดนึงนะคะ
หางตานิดนึง แล้วก็ upper lip ค่ะ
upper lip นะคะ เดี๋ยวรอดูความเปลี่ยนแปลงนะคะ เคสนี้น่าจะเปลี่ยนเยอะนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องในการผ่าตัดวันนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้น้องก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ หนึ่งวันหลังจากที่ทำ เอ่อ อะไรนะ กอโหนกคิ้วนะคะ แล้วก็มียกหางตานะคะ Foxy Eye แล้วก็มี ยุบโหนกแก้มนะคะ แล้วก็ upper lip ด้วยค่ะ โอเค ตอนนี้ก็ <laughs> อ้วกเสร็จเรียบร้อยไปหนึ่งครั้งแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวให้น้องกลับแล้วนะคะ น้องจะกลับพัทยาวันนี้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
แข็งแรงมาก